สวัสดีจ้าพี่น้อง อัน สวัสดีจ้าพี่น้องป่องไป เป็นยังไงมั่งเนาะเมืองไทยเห็นว่าดูข่าวอยู่เรื่อยเลยว่าอันโควิดรอบสองมาอีกแล้ววะมันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะตอนนี้วันนี้เนาะพินก็ไปซื้อของก็เลยไปซื้อกับข้าวค่ะ เนี่ยกับข้าวก็ยังไม่ได้เข้าบ้านเนาะเดี๋ยวว่าจะเอาเข้าบ้าน ไปซื้อดินมา นี่ค่ะดิน รถเก่งว่ามอไซค์คันนี้เก่งแล้วเนี่ย อันบรรทุกได้ <laughs> บรรทุกของไหนจะบรรทุกกับข้าวบรรทุกอะไรเงี้ยมันได้ ก็พิงก็เลยขับไปซื้อดินมาไว้ เดี๋ยวจะปลูกเนาะเดี๋ยวจะปลูกเอ่อผักที่ซื้อมา อันต้นกะเพราหัวละพาแมงลักอะไรแล้วก็ไม่ไม่ใหญ่น้อยอืมโอ้ยลิ้นปลัวเลย ขอโทษที อันไม่ใหญ่น้อยแกให้ว่านดอกทองมาก็ยังไม่ได้ปลูกเนาะก็ว่าเดี๋ยวจะลงไม้ลงมือปลูกตอนนี้เนี่ยเลยล่ะ ก็ว่าจะ ก็จะถึงเวลาที่ได้เราก็ปลูก ปลูกในบ้านหรอก เราก็ไม่ได้เอาเป็นนั่นหรอกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพินจะเอาเข้าบ้านนะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันในตอนที่ว่าพินปลูกเนาะพินเอาเข้าไปไว้หลังบ้าน เอาไปไว้หลังบ้านก่อน ช่วงนี้พินไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก เพราะว่าก็อยู่แต่บ้านนั่นแหละพินว่าจะไปคุยอันทางกรมแรงงานวันจันทร์ หรือไม่งั้นก็วันอังคารสองวันเนี่ยแหละจันทร์อังคารเนี่ยแหละ ที่จะไปคุย เพราะว่าพินก็อยากไปทำงานแล้วเบื่อ อยู่บ้านเฉยๆเบื่อ ก็ไม่มีอะไรมากมาย กับในบ้านเนาะกับชีวิตก็อยู่คนเดียวเนาะไปเข้าบ้านกัน เปิดประตู เข้าบ้านเอาของไปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาบ้านพินก็จะรกๆหน่อย เพราะว่าพินยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเอารถเข้ามาจอดสองคันเลย จักรยานคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเอามาจอดข้างใน เพราะว่าจอดข้างนอกแล้วมันเอ้นี่ไง ท่อท่อรถมอเตอร์ไซค์พินหาย คนเขาตัดเอาไปอ่ะ ไม่รู้ว่ามันทำยังไงก็ฟาร์มฟาร์มเออเขาเรียกอะไรฟาร์มเก่งของมันนะเนาะมันก็ตัดเอาไป พินก็เลยว่าเดี๋ยวพินจะ นี่ค่ะต้นดอกทองวางไว้ ตรงนี้ค่ะตรงมุมนี่เพราะว่าจะไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเพราะว่า จะวางไว้ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวพินจะค่อยใส่กระถางเนาะ ที่เนี่ย ที่สวีเดนเนี่ยมันก็มีดีมีไม่ดีข้อดีข้อเสียเขาก็คือคนขโมยเราก็ต้องคอยระวังเอาเองอะเนาะ นั่นเอาเองอันนี้อันนี้ อ่าผักอีตูใบแมงลักแล้วก็อู้ใบแมงลักเป็นดอกแล้ว แล้วก็ กะเพรา ใบโอ้โหระพาทำไมมันมันเฉาเลย โหระพา เดี๋ยวโหระพานี่มันมันไม่มันไม่ค่อยว่าพิงก็รดน้ำอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้รดเยอะนะแต่ว่า โหระพานี่ชอบเขาชอบอยู่กับ พื้นดินเขาไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอยู่กับกระถางเท่าไหร่นะ ที่พินรู้มานะ เพราะว่าพินเคยอยู่อยู่บ้านเก่าพินเคยปลูกไง เนี่ยหลังบ้านโอ้ยาลกอะ ไอ้พินเคยปลูก เคยปลูกเคยอะไรเงี้ยนะก็เลยรู้ว่ามันมันไม่ค่อยชอบ อยู่กระถาง จึงว่าอยู่ได้อยู่นิดๆหน่อยๆอ่ะ แต่มันก็แล้วแต่อย่างเนาะแล้วแต่ดินของดินนะเนาะ แล้วแต่นั่น แต่ว่าที่พินเคยลองปลูกในกระถางอะมันไม่ค่อยอยากจะอยู่หรอกมันโหระพามันมักจะ เกิด เสียบเราแช่น้ำแล้วก็เสียบเสียบแล้วก็มาหน้าน้องมันก็เกิดมันเกิดแล้วมันก็ตาย อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพินจะยกดินนะ เดี๋ยวพินจะยกดินเข้ามาไว้หลังบ้านก่อนนะคะ ปลูกเสร็จแล้วจ้านี่ มีต้นกล้วย ปลูกใกล้ต้นกล้วยเนาะ นี่ว่าน ว่านดอกทองแม่ยายน้อยให้มา แสงก็จะมืดหน่อยเพราะว่ามันครึ้มฝนอะ เนาะ แล้วก็ อันใบโหระพากะเพราอะไรก็ปลูก แต่ไว้ในห้องนอนเนาะ เนี่ยแหละจ้า เดี๋ยวพาไปดู ไฟไม่ค่อยแจ้งหน่อย มันเป็นเสื้อไฟแบบว่าอ่อนๆ ไอ เนี่ยค่ะ อันว่านอันนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะต้นอะไรไม่รู้แม่ใหญ่น้อยให้มาเหมือนกัน พี่สันก็ให้แม่ใหญ่น้อยแม่ใหญ่น้อยก็เลยแบ่งให้เนี่ย อืม ก็ ใบกะเพราโหระพาแมงลัก ปลูกอยู่ในห้องนอนมันจะได้กลิ่นหอมๆพลานอน อ่ะ นั่นแหละ ห้องนอนก็ ก็ ก็ก็เก็บอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียบร้อยเนาะก็อยู่คนเดียวเนาะไม่ได้มีใคร ก็ห้องนอน ก็จะเป็นโต๊ะ วางยาไว้กินพลานั่น จะไม่ลืมยา เดี๋ยวพินจะไป บ้านแม่บี จะไป เล่นกับเขาแต่ว่ามันก็ดูอากาศยังไงไงเนาะจะไปดีไม่ไปดีเนาะ อากาศมันก็ครึ้มฝน เดี๋ยวพินจะเก็บ เก็บดินนี่ ให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้มีดินมาใส่ต้นไม้อีกเนาะ